โย่ hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์เอาชีวิตรอดครึ่งหัวใจ EP ที่ 9 แล้วนะยาฮู ซึ่ง EP นี้ผมกล่าวว่าเดี๋ยวนะ ต้องปิดประตูด้วยเรามีมารยาท ซึ่ง EP นี้ผมกล่าวว่าจะไปไม่ใช่จะไปนรก ซึ่งผมก็ได้ขุดมาไว้แล้วแหละดู นี่ โอเค creeper ตุยหลังเลย เอ้ย เอาจริงๆนะไอ้พวก creeper เนี่ย ขนาดนี้ผมใส่หูฟังอยู่ยังไม่ได้ยินโอ้โหโคตรเกรียน เอาเป็นว่าผมก็ craft pickaxe เพชรแล้วก็นี่เหลือเพชรเม็ดหนึ่ง อันนี้ผมก็ได้ปลูกเอาไว้แล้วแหละ มา EP นี้ผมกะว่าจะไปนรกพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย สร้างตรงไหนดีเราต้องสร้างทำเลดีๆนะทุกคนถ้าไม่สร้างทำเลดีๆคือ ระวังจะชิบหายนั่นแหละ มาสร้างตรงนี้ดีกว่าให้มันสร้างสวยๆ นี่ตรงนี้ดีกว่า แบบประตูมิติ แบบติดภูเขาไง ความคิดสร้างสรรค์ดี 1 2 3แล้วก็อย่างนี้ 1 2โอ้ย โอ้โห จบแล้ว วางผิด โอ้ตายแล้ว วางผิดวางผิดวางผิดโอ้ตายแล้วแต่ดีนะมีอยู่ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ประเด็นคือไม่มีเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีวิธีอยู่ โอเค ซึ่ง ไป แถวๆนี้น่าจะมีกาเวลอยู่มั้งเหมือนผมจะเคยเห็นแถวๆนี้ ใช่ต้องพูดว่าเหมือนจะเคยนี่ไงนี่ไง โอ้โหดันไม่ drop ด้วย เอ้ยนี่นี่ เดี๋ยวขอขุดเรื่อยๆก่อนนะทุกคนจนกว่าจะเจอ flint อะ อ่ะฮะ โอ้ยก็เจอให้ เธอเฮ้ยเอ้ยนี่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  เดี๋ยวนะออกไป ออกไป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  ได้เหล็กเอ้ยเหล็กก็มีนะเดี๋ยวขอไปเผาเหล็กก่อนนะทุกคนไป มาเผาเหล็กกันดีกว่า ไอ้นี่ก็โตแล้วไอ้นี่ก็โตแล้วว่าจะ <coughs> ขยายพันธุ์อยู่ ใช่แต่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่ทำไมพี่ไม่ทำฟาร์มอัตโนมัติสักทีครับแล้วครับพี่ เอาง่ายก็คือจะกดตัวขาวทำไมต้องกดนี้ เอาง่ายก็คือมันไม่มีบล็อกคอนะทุกคน คือแร่ขาวๆจากนรกอะถ้าเกิดไม่มีก็คือ ยังไงมันก็ทำฟาร์มอัตโนมัติไม่ได้อยู่ดีอะนั่นแหละปัญหา มันยังไงก็ทำไม่ได้อยู่ดีถ้าเกิดไม่มีนะ ได้เหล็กแล้ว โอเค เอาเข้าหมดเลยดีกว่า เราจะไปทัวร์นรกกัน ว่าจะเป็นยังไง ไปไปไป ไม่เป็นไร ผมจะใช้ขวานเป็นอาวุธนี่แหละ มามามา ผมจะไปนรกโดยที่ไม่ตาย นอกจากกลับบ้าน นอกจากตอนกลับบ้านนะ เว้น นอกจากตอนกลับบ้านนะทุกคน พูดแล้วนะ นอกจากตอนกลับบ้าน เพราะผมจำไม่ได้ ผมจะไม่ชอบจำทิศทางกลับบ้านเท่าไหร่ สักก็เท่าไหร่ แล้วไม่ได้จดด้วย ไหนดูซิ มันจะดีหรือมันจะร้าย เอาดูซิ นานจัง ไหนดูซิ เดี๋ยวค่อยๆเดิน ว้าย ร้ายอีกแล้ว ลบ 14122 โอเค ลบ14122 แล้วกัน ลบ4122 โอเค ว้าย ร้ายเลย จบเลย เอ้ย หรือจะเอาอันนี้ไปด้วยวะทุกคน แป๊บแป๊บแป๊บ เขาอะไรขุดวะ เอาอันนี้ก็ได้อะ ใช้มือขุดก็ได้นะ แต่ผมอยากเอาอันนี้ เอาไปทำเป็นต้นไม้แบบ ต้นไม้โกสโตนดีกว่า มีความคิดสร้างสรรค์ และทุกคนก็ไม่ต้องคัดว่า พี่ มันไม่มีหรอก พี่เลือกเพอร์เจอร์ มันต้องมีสิ ความคิดสร้างสรรค์ ไม่รู้จักเหรอ ความคิดสร้างสรรค์ มันต้องมีสิ ต้นไม้โกสโตน ต้นไม้โกสโตน ต้องมีความคิดสร้างสรรค์หน่อยทุกคน แต่ประเด็นคือทำไมผมชอบมาเกิดที่ดินแดนนี้อยู่เรื่อยวะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวนะ มีปะ สวย โอเค นึกว่าจะไม่มีทองใส่ซะละ เพราะผมเจอพิกลินตรงนั้นนะ เอ้า ร่วงหล่นไปเต็มเลย โอเค จะได้ตกแต่งบ้านด้วย ไม่ใช่สิ จะได้สร้างด้วยนี้ จะได้สร้างต้นไม้ ใบไม้จะเป็นโกสโตน เป็นไง โคตรสวย วาย หล่นไปเต็มเลย วิว หล่นไปเต็มเลย ไม่เป็นไร ไม่ขนามือผมหรอก แล้วก็ขุดมาให้หมดเลยนะ ไปไปไป ไป ไปดีกว่า ไปไปไป ไม่มีโกสโตนตรงนี้ ตรงนั้นอีกแต่ โอ้ย ตั้งไกล โอเค มา ผมมานรกนี่ เพื่อที่จะ เอาบล็อกคอร์สทางนั้น อ่ะฮะ รู้จะโกสโตนไปด้วยดี แต่มันอยู่สูงอ่ะ มันเปลืองบล็อก เปลือง พูดแบบนี้เลยอะ เปลือง ถึงมันจะสามารถขุดได้แต่มันเปลืองเนี่ย มันก็เปลืองอยู่ดี เปลืองอยู่ดี ไม่ผมไม่อยากให้มันเสียเปล่า มีต่ำๆไหม ต่ำๆไหม ที่ผมสามารถไปขุดได้ไหม มีไหม ที่ไม่ใช่สูงแบบนั้นน่ะ ใครมันจะไปขุด โอเค เอ้ย มีทองอยู่ว่าจะแลก แต่ไม่ดีกว่า โอเค ขุดสักนิดนึง ไม่ใช่ขุดสักนิดนึง จะเอาเยอะๆอยู่ ไอเนี่ย แต่ผมสงสัยว่าทำไม ฮะ สงสัยอะไรอะ ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ไม่มีอะไร คิดออกแล้ว เมื่อกี้ลืม ผมแค่สงสัย ผมสงสัยว่าทำไมผมชอบเกิดดินแดนนั้นเถอะ ฮะ อยู่สูงเลย ไป อย่าตีเด้อ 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 อย่านะ อย่านะ อันนี้ผมบอกตัวเองนะทุกคน ไม่ได้บอกมันหรอก โอ้โห สวย มีอยู่ มีใกล้ๆอยู่ แต่มันทำไมไปอยู่นู่นน่ะ ไม่เข้าใจ อ่ะ ไม่เป็นไร อ้อมเอาก็ได้ อ้อม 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 เราใช้อ้อมเอา เฮ้ย ตรงนี้มีอยู่พอดีเลย เอาด้วย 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 อยากได้อยู่พอดี มา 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 อยากจะได้อยู่พอดีเลย <coughs> อุ้ย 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 เกือบ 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 ชึบ ครึ่งหัวใจด้วยนะ ระวัง ชึบ หาทางลง อย่างปลอดภัย โอเค มาขุดต่อ อย่าเผลอตีอะไรนะ เฮ้ย เจอดินแดนนี้สวย ผมว่าจะ เอาต้นไม้ไปหาประดับตกแต่ง หรือไปสร้างเป็นคอกดีกว่า เป็นฟาร์ม เป็นฟาร์มอะ ตายตาย มันคงจะไม่เจอหรอก เอาพวกนี้ไปด้วยดีกว่า แถวบ้านมันมืดอยู่พอดี เดี๋ยวเอานี้สิ เอานี้ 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 มันเปลือง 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 ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ แล้วก็ทำแบบนี้ เดี๋ยว ใช่ป่ะ ตรงป่ะ ตรงแบบนี้แหละ อย่ามาเข้าใกล้เนอะ ใช่ เดี๋ยวผมเผลอตี เน้นปลอดภัยไว้ก่อน โอเคไป ชึบ ผมคิดว่า ผมก็คิดไปคิดมาแล้วแหละว่าผมอยากจะลองเอาชีวิตรอดครึ่งหัวใจแบบ hardcore แต่มันคงจะไม่ไหวเนาะทุกคนคิดไปคิดมา ไม่ถึงไม่เป็นไรไม่เอา ปล่อยมันไป เหลือให้มั่งเหลือให้นรกมั่ง ขุดได้ปะ ขุดได้แต่ช้าหน่อยไม่เป็นไรเอามาขุดใช้นี้ดีกว่า ชึบชึบเอาขุดไปเยอะเลย เพราะผมจะทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติแบบใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเหมือนใน stream เลยเหมือนในเซิร์ฟที่ผม stream ให้ดูนั่นแหละ แต่จะเป็นฟาร์มแบบอัตโนมัติ จะได้ผลผลิตเยอะๆ ทำแบบนั้นแหละแต่น่าจะใหญ่หน่อยใหญ่เยอะเลยเยอะเลย มา เวลากี่โมงแล้วโอเคไม่เป็นไร ยังพอมีเวลาอยู่ โอเค วายได้ยินเสียง อย่านะอย่านะ โอเคไปมาดินแดนนี้ดีกว่าอาจจะไม่เจอแก๊ส แค่พูดว่าอาจจะไม่เจอ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เจอนั่นแหละ ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วย โดดถึงปะ ชึบ เฮ้ยเดี๋ยวโดดถึงเว้ย นี่เอ้ยโอเคตัดไปด้วย อย่าเผลอตีอะไรทั้งนั้นเราไม่ได้เรามาแบบดี มาตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ เอ้ยเห็ดนี่จะเอาไปปลูกด้วยดีปะ แต่ผมว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าเผื่อมันไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะทำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวมันจะรอนานเหมือน อัน ฟาร์มเหมือน อะไรนะฟาร์มผงกระดูกอันนั้นน่ะ ฟาร์มสาหร่ายทะเลนั่นแหละมันจะช้าเหมือนนั้นก็คือ มันก็คือทำได้อยู่นะทุกคนอันนั้นนะฟาร์มนั้นน่ะแต่มันต้องมีเยอะๆหน่อย ถ้าเกิดมีอันเดียวคือโคตรช้าหรือไม่เกิดนั่นเอง โอ้ยโอ้ยพี่ว่าไงครับพี่ ผมไม่อยากมีเรื่องครับพี่ วาร์ปมาดูโอ้วาร์ปมาดูหน้าเลย สงสัยเขาอยากรู้ว่า คุ้นๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยกูยังไม่ได้หาเรื่องอยู่ เฮ้ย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 บัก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 เอ้ย เอา เอา ไม่จบ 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 อ่ะ ไม่จบ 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 บ้านตุพังเลย มีปะ เดี๋ยว เอานี้ก็ได้ เอาสแลบก็ได้ โอ้ อะไรอะ บั๊ก เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเค นี่ แล้วก็ได้แบบนี้มาแล้ว อุ้ย เอ้า โดดลงมาแต่ไม่ตาย เป็นไปได้ไงวะทุกคน จะเอาต้นไม้แบบไหนดี อุ้ย อ่ะ มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะ ก็ มาพูดไว้ก่อนดีกว่า งั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again นะครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย ผมไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เรียบร้อย โดนตาย งั้นก็บ๊ายบาย ไปเถอะ บ๊ายบาย